รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่นายภูผา ที่ตรงนี้เนี่ยร่มรื่นดีเนาะฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าหลังโรงเรียนมีอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
ก็เจ้าของที่เขาเพิ่งขายให้โรงเรียนเราอะ ฉันเล็งไว้นานแล้วว่าที่ตรงนี้เนี่ยฉันจะทำเป็นพื้นที่สีเขียวให้ทุกคนได้ใช้กัน
งั้นเราน่าจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาเล่นกันที่นี่เนาะ
เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่า ฉันว่าวันนี้เนี่ยให้มันเป็นที่ของเราสองคนดีกว่า
เราโค่นต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เลยนะแล้วก็เกลี่ยพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับ
ได้ครับอาจารย์
จะเอารถแทรกเตอร์มาดึง
เดี๋ยวค่ะ นี่อาจารย์จะโค่นต้นไม้ต้นนี้เหรอคะ
ครูก็ ไม่ทราบว่าสองคนมันนั่งทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ครับ
ก็เลิกเรียนแล้วไงครับอาจารย์บอกมาก่อนเถอะจะทำอะไรต้นไม้ต้นนี้ครับ
อ๋อ คือว่าอย่างนี้ครับคือว่าผมจะทำการตัดต้นไม้ต้นนี้นะครับเพื่อที่จะสร้างเป็นอาคารนันทนาการให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนของเราได้ใช้กัน
เราไหนบอกจะสร้างพื้นที่สีเขียวไงครับ
ก็เป็นพื้นที่สีเขียวไงครับก็เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ก่อนแล้วสร้างเป็นตัวอาคารขึ้นมาแล้วเดี๋ยวให้นักออกแบบนี้เขาออกแบบอาคารให้สวยแล้วก็ทาสีให้เขียวปัดเลย
แล้วอาจารย์ต้องตัดต้นไม้ต้นนี้ด้วยเหรอคะอาจารย์
อ้าวแล้วถ้าครูไม่ตัดต้นไม้ต้นนี้แล้วคุณจะสร้างอาคารเรียนได้ยังไงเอ็มขิง
ก็ไปสร้างที่อื่นได้ไหมครับอาจารย์เก็บต้นไม้ต้นนี้ไว้
คุณผู้ผาครับคือผมต้องทำตามคำสั่งนะครับผมตัดสินใจอะไรเองไม่ได้หรอกครับจริงๆ
อาจารย์ครับ อาจารย์อย่าเพิ่งลงมือทำอะไรได้ไหมครับผมขอคุยกับพ่อผมก่อน
นะคะอาจารย์อย่าตัดต้นไม้ต้นนี้เลยนะคะ
ถ้างั้นไปคุยกันให้เรียบร้อยก่อนก็ได้ครับ ไอ้ช่าง
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปโค่นต้นนู้นก่อนแล้วกันไอ้ต้นใหญ่ๆน่ะโอ้โห
ได้ครับ
รากน่าจะ ไปกว้างมากเลยต้องดึง
ในภูผา เป็นยังไงบ้างอะ
กรรมการคนอื่นเขาไม่ยอมอะ เขาบอกว่านี่เป็นวิธีเดียวที่ใช้พื้นที่ได้ประโยชน์มากที่สุด
แล้วนายจะทำยังไงต่ออะ
ต้นไม้ต้นใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยนะอายุก็น่าจะประมาณ50 ปีจะตัดทำไมก็ไม่รู้อ่ะเสียดาย
เฮ้ยหรือว่าเอางี้ไหมล่ะจัดคอนเสิร์ตกันเชิญสื่อมวลชนมาทีนี้คนจะได้มาเยอะ โรงเรียนไม่กล้ายุ่งกับต้นไม้ชัวร์
เดี๋ยวคิดอะ มันไม่ทันแล้วแหละก็พรุ่งนี้เนี่ยอาจารย์เขาจะเรียกคนงานมาตัดต้นไม้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะน้ำขิงคือฉันสงสัยอะไรอย่างอะเธอกับภูผาไปทำอะไรกันหลังโรงเรียนเหรอ
เฮ้ย สงสัยทุกคนดิใช่ ไปทำอะไรกันนะ
ทำไมอ่ะ ก็ไปอ่านหนังสือไง
เฮ้ยแล้วทำไมเดี๋ยวนี้มีที่เด็ดๆนี่ไม่บอกเพื่อนๆวะทำไมต้องไปอยู่ด้วยกันสองคนด้วยวะฮะ
นี่ แล้วทำไมพวกเราต้องลงมือลงแรงช่วยแกส่งคนรักษาพื้นที่ส่วนตัวที่แกไว้ใช้จู่จีกันด้วยวะ
หยุดหุบปากเดี๋ยวนี้เลยไม่รู้อะไรแล้วไม่ต้องพูดเลยนี่พวกนายรู้ไหมในภูผาเนี่ยเขาจะรักษาพื้นที่พื้นนั้นเอาไว้เป็นพื้นที่สีเขียวสำหรับพวกเราไง
สำหรับพวกเราหรือว่าสำหรับเธอสองคนต่างหากฮะ นี่แล้วมีใครยังอยากจะช่วยอีกไหมฮะ อาณาว่าไง
อานาว่า จะเพื่อใครก็ช่างเหอะแต่ว่า อานาสงสารต้นไม้มากกว่า โอ้นั่นดินี่พวกนายมัวแต่เถียงเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ ฉันว่านะพวกเรามาหาวิธีดีกว่าว่าเราจะช่วยต้นไม้กันยังไง
บอกตรงๆนะเรื่องนี้ฉันขอไม่ยุ่งแล้วกัน ไปละไปเป้า
อ้าวโชกุนไม่ยุ่งปักเป้าก็ไม่ยุ่งเนี่ยเพราะโชกุนกับปักเป้าเป็นเพื่อนกันไปไหนเราก็ไปด้วยกันอยู่แล้วใช่ป่ะโชกุน
ไปเลย
อ่ะ ถ้าไม่มีใครคิดแผนออก ก็เริ่มแผนแรกเลยแล้วกัน
ว่ามา แผนแรก
ต้นไม้ต้นหนึ่งต้นนั้นผ่านวันผัดพันมากี่ฤดู แต่ใครแกล้งทำไม่รู้ใจดำใจร้ายตัดมันร่ำไป สุดท้ายจะเหลืออะไร สุดท้ายน้ำคงแห้งไป สุดท้ายคงอยู่ไม่ไหว สุดท้ายสุดท้ายจะอยู่ยังไง
อ้าวมาร้องเพลงอะไรกันตรงนี้ฮะ โอ้ แหมร้องเพลงกันแล้วเสียงดังไปถึงตรงนู้นเชียว เดี๋ยวก่อนที่มาจับกลุ่มร้องเพลงกันตรงนี้เนี่ย จะมาขัดขวางการตัดต้นไม้ของอาจารย์ใช่ไหม
อาจารย์คะ พวกหนูเนี่ยก็ขออธิบายให้อาจารย์ฟังตรงนี้เลยนะคะ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยอายุจะ50 ปีแล้วนะคะอาจารย์เขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยอะทำไมอาจารย์ต้องมาตัดเขาด้ว ล่ะคะ อาจารย์รู้ไหมคะ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าที่อาจารย์คิดอีกนะคะ เขาทั้งให้ร่มเงา เขาให้ออกซิเจนกับเรา ให้กับอาจารย์ด้วย ที่อาจารย์หายใจอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะเขานะคะ อาจารย์ลองคิดดูนะคะ ถ้าอาจารย์เป็นต้นไม้ต้นนี้เนี่ย อาจารย์ไม่รู้อะไรเลย และอยู่ดีๆ มีคนจะมาฆ่าเขาอาจารย์จะรู้สึกยังไงอะ
ใช่ครับอาจารย์ มันใช้เวลาตั้งหลายปีกว่าจะโตได้ขนาดนี้ อาจารย์ไม่เสียดายชีวิตเหรอครับ
ครูไม่อยากเถียงนะครับทุกคน นะครับ ต่างคนต่างมีเหตุผลถ้าเกิดว่าเราเอาเหตุผลมาสู้กันมันก็คงจะจบยาก นะฮะ เอาอย่างนี้แล้วกัน ใช้เวลาของตัวเองให้มีค่าร้องเพลงกันไปให้เรียบร้อยนะครับอ่ะร้องเพลงกันไปกันไปเลยนะฮะจับกลุ่มกันละเชิญตามสบายนะ
ดีค่ะอาจารย์ พูดแบบนี้ค่อยคุยกันได้หน่อย
เยี่ยมเยี่ยม ไอ้ช่าง เดี๋ยวเตรียมตัวไว้นะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเด็กพวกนี้เดี๋ยวก็เหนื่อยเองอะแล้วก็กลับไปกินนมแม่แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นแล้วก็ตัดให้เรียบร้อยนะฮะ โอ้โหปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอะครับ
แต่คนแกล้งทำไม่รู้ใจดำใจร้ายตัดมันร่ำไป
เฮ้ย นี่ ทำไมเสียงตุ๊กแกมันดังจังวะ เหมือนมันร้องอยู่แถวนี้เลยอะ
นั่นเด็ ร้องอะไรนะ
ช่างมันเถอะ แล้ว พรุ่งนี้เราทำยังไงดีวะ เราว่า เราคงทำอย่างนี้ไม่ไหวแล้วอะ
โอ้ยนั่นแล้วสิ ดีจังเนี่ยนะเมื่อยเมื่อย
ดีจัง อะไร
อะไรดีจัง
ดีจัง
เดี๋ยว นี่ดึกขนาดนี้แล้วยังไม่กลับบ้านกันอีกเหรอครับเนี่ยแล้วนี่หนีอะไรกันมา
ตุ๊กแกค่ะน่ากลัวมากเลยค่ะนะ
ตุ๊กแก แล้วตัวมันมีลายมีอะไรไหมแบบว่าเห็นเป็นเลขอะไรบ้างไหมอะ
โอ้โห นะคะเวลาอย่างนี้ใครเขาจะมานั่งดูเลขกันล่ะคะ
โอ้โหก็มันแหมมันก็น่าจะดูมันอยู่ที่ไหนอะ นี่น้ากำลังจะหาเลขไปแทงลอตเตอรี่พรุ่งนี้มันจะออกแล้วอะยังไม่มีเลขเด็ดเลย และยิ่งตุ๊กแกหล่นใส่นี่เขาบอกว่าโชคดีด้วยนะที่ไหนที่ไหน
ทางนู้นเลยครับนะทางนู้นเลย
เดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวน้าจะมาบอกนะ
ครับ
ขอบใจมาก
นี่ก็เพี้ยนเลยตุ๊กแกมา
โอ้ยเนี่ยน่าขนลุกไปหมดแล้ว
ทำไมฉันคิดไม่ได้ตั้งแต่แรกอะ
คิดอะไร นายคิดอะไรออกหรือไง
ก็ถ้าเราปกป้องต้นไม้ตลอดเวลาไม่ได้เราก็ให้ต้นไม้ปกป้องตัวเองดิ
F F A ตุ๊กแกจ๋าขอเลขเด็ดๆสัก3ตัวได้ไหม วันนี้อยากจะรวยเลยอะ โอ้โหมาแล้วกลิ่นธูปมาจากไหนเนี่ย โอ้โห มีน้ำอบด้วยเนี่ย งั้นไม่เอาแล้วก็ได้นะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวไปแล้วนะ อยู่ไม่ได้แล้ว
สุดหล่อจ๋า จะหนีไปไหนละจ๊ะ
ว้าย อย่ามาหลอกกันเลยนะจะมาหาตุ๊กแก แล้วมาเจอ ผี งั้นขอเลข3ตัวเลยละกันฟันเละๆเลย
เราจะให้เลขเด็ดเจ้าเอง 1
โอ้
2
เด็ดจริงๆ
3น้ำขิงหลบ โอ้ย มันหล่นมาจากไหนอะ
อุ้ยเป็นไงบ้าง
เฮ้ย
โอเคไหม
ทำอะไรฮะโชกุนปักเป้า
เมื่อคืนนี้นะทอฟฟี่เดินออกมาหาตุ๊กแก ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ตุ๊กแกทอง ได้ไป3ตัวเน้น
ๆเลขเด็ดเหรอ
ตุ๊กแก โลละ 4,500 ส่งมาเลย
แม่มีหน้าพักร้อนไปเลย อุ้ย ถ้านี่พวกชาวบ้านมาทำอะไรแถวนี้นะฮะ
เขาก็มาขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตุ๊กแกทองไงครับอาจารย์ น้าทอฟฟี่ยังบอกผมว่าท่านอยากให้มาขอเซ่นไหว้เยอะๆท่านอาจจะให้เลขเด็ดครับ สงสัยท่านจะหิวอะครับอาจารย์
ต้นไม้เนี่ยนะหิวต้นไม้หิวก็ต้องเอาน้ำรดสิวะ เอาอะไรให้กินมันไปกินได้ไงอะงี้ปล่อยไว้ไม่ได้
เฮ้ยจาน
โอ้โห มาเต็มเลยมีผ้าสีด้วย พี่ๆครับ ต้องขอรบกวนทีนะครับคือว่าอย่างนี้ครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของทางโรงเรียนนะครับเรากำลังจะปรับปรุงพื้นที่แถวนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นอันตรายเชิญพี่ๆออกนอกโรงเรียนด้วยครับ
หยุดนายหนวด แกใช่ไหมที่คิดจะตัดต้นไม้ของเจ้าแม่ตุ๊กแกทองอ่ะฮะเพราะแกนั่นแหละเจ้าแม่ถึงออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์น่ะยังไม่สำนึกอีกเหรอ
ช้าก่อนพี่เจ้าแม่ตุ๊กแกทองอะไรที่ไหนมันไม่มีนะครับ
ไม่มี
พี่เชิญออกครับผมเดี๋ยวพวกผมจะตัดต้นไม้นี่แล้ว
ไม่ให้ตัดเว้ย ตราบใดที่พวกฉันยังอยู่นะพวกฉันจะปกป้องเจ้าแม่ จะตัดเหรอ
เดี๋ยวไม่คือไม่ตัดแล้วครับไม่ตัดใจเย็นนะครับเอางี้ละกันเดี๋ยวเชิญพวกพี่กราบไหว้กันให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ช่วยออกไปจากโรงเรียนด้วยครับนะครับโรงเรียนจะปิดแล้วนะครับผมขอบคุณครับ
ไหว้เจ้าแม่ต่อ แน่จะไม่
โหดจังวะ
ไล่ออกไป
ไอ้สองตัวนี้กระดันจังนะ
ปกป้องผมด้วยดิ
นี่พี่ เดี๋ยวให้ชาวบ้านกราบไหว้เสร็จเรียบร้อยอีกสักพักหนึ่งเขาก็คงจะกลับไปให้นมลูกที่บ้านนะเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็เอาคนของเราเนี่ยตัดต้นไม้ให้เหี้ยนต่อเตออะไรดึงลากไปทิ้งข้างนอกเลยก็ได้จบๆนะครับ
ตามนั้นเลยครับ
ดูสิเอาแป้งทาต้นไม้ ไม่รู้คิดอะไรกันอยู่
โอ้ยพี่ถือดีๆหน่อยได้ไหมครับ
แล้วนี่เห็นไหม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 
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าพวกเราทำแค่นี้ต้นไม้ก็ปลอดภัยแล้วอะ
แต่ถ้ามันไม่มีผลประโยชน์อะก็คงไม่มีใครอยากปกป้องต้นไม้จริงๆหรอกดีจัง
น่าเสียดายจังเลยอะ ทั้งที่ต้นไม้ก็มีประโยชน์กับเราตั้งเยอะตั้งแยะ ทั้งเป็นแหล่งอาหารแล้วก็ให้ออกซิเจนกับพวกเราด้วยอะ
ของพวกนี้ มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นถ้าไม่เสียไปไม่มีใครรู้สึกหรอก
งั้นเราก็ทำทั้งป่าเลยสิจะได้มีพื้นที่ป่าเลยเยอะไง ดีไหมดีไหม
ดีอะมันดีแต่ว่าเธอจะทำยังไงเธอเอาผีที่ไหนไปหลอกคนเยอะแยะขนาดนั้น
ทุกคนแย่แล้วแย่แล้วนี่ ตอนนี้เนี่ยนะอาจารย์เผ่ากฎอ่ะเขาจะไม่ยอมแพ้เขาจะเอาคนมาตัดต้นไม้ในคืนนี้
จริงเหรอ เอาไงดีอะ
สงสัยผีสาว3ตัวจะต้องลุกขึ้นมาจากหลุมอีกครั้งแล้วมั้ง
อาจารย์ผมไม่เข้าใจเลยอ่ะอาจารย์ทำไมต้องให้ผมมาดึกๆด้วยเนี่ย โอ้โห
แหมก็ทำไมมาตอนนี้มาตอนกลางวันได้ยังไงอะตอนกลางวันคนมันต่อต้านเราเยอะ
โอ้ยอาจารย์แล้วทำไมอาจารย์ไม่เรียกคนงานมาล่ะครับเรียกพวกผมมาทำไมเนี่ย
ก็ได้ยินกันอยู่มีคนงานที่ไหนเขากล้ามาตัดต้นไม้นี่เรา
โอ้ยแล้วอาจารย์คิดว่าผมกล้าหรือไงครับ
ก็คิดว่ากล้าตอน150นี่แหละ
โอ้เนี่ยอาจารย์ บอกตรงเลยนะว่ามันถึงตอนเนี้ย150เอาไม่อยู่จริงๆผมขอ200ได้ป่ะ นะ
เอาเล่นไงกับครูเลย
ก็ดูดิอาจารย์สภาพมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
ได้ข่าวว่าพวกเธอสอบตกวิชาครูอยู่นี่ใช่ไหมเอางี้แล้วกันก็ถือว่านี่เป็นการสอบซ่อมไปเลยในตัวครูว่าจริงๆแล้วน่าจะแฟร์ๆก็น่าจะเหลือสัก100เองนะ
อาจารย์
เอาสัก80มาละ
ทำไมลดลงเรื่อยๆวะ
โอเคตกลงนะเอามาจับมือจับมือจับมือ จับมือคนละ80นะคนละ80จบตรงนี้นะอ่ะไปตัดต้นไปเร็วเร็วคนเดี๋ยวมันดึก
ตกลงแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวมันดึก
อาจารย์มันมือชกนี่หว่า
เร็ว
ไอ้โชว์เอารีบตัดรีบกลับเถอะว่ะ
เร็วๆดิเอาทำงานแข่งขันนะ มีค่าแรงนะเอา
อาจารย์
อะไร
อาจารย์ได้ยินเสียงผีเปล่าวะ
เผาจ๋า
ได้ยินไหมอะเผาจ๋า
เผาจ๋า
มาเลยมาสองเลย
เผาจ๋า
นั่นไง
จะเรียกทำไม ผมไม่กลัวหรอกนะผีไหนมาคุยให้รู้เรื่องสิสร้างความเดือดร้อนให้กับคนเขามาเขาทำงานทำการกันไม่ได้เนี่ยมันเพราะอะไร
อาจารย์ครับ
ไม่ต้องมาขำเลย ยังไงผมก็จะตัดต้นไม้ให้ได้ครับคุณภูผาครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ไม่กลัวเจ้าแม่ตุ๊กแกทองเหรอครับ
กลัวสิทำไมจะไม่กลัวแล้วหน้าเละมากเลยแขนนี่หลุดออกมาเป็นชิ้นๆเลยครับ
งั้นอาจารย์ก็ไม่ต้องตัดต้นไม้สิคะ มันไม่มีวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่กับต้นไม้ได้อย่างมีความสุขเลยเหรอคะอาจารย์
ผมเคยเห็นนะครับอาจารย์ อาคารที่สร้างครอบต้นไม้ฮะมีทั้งอาคารต้นไม้ก็ไม่โดนตัดทำไมเราไม่ทำแบบนั้นล่ะครับ
แหมเราก็อยากจะทำแบบนั้นครับมันทำได้แต่เราไม่มีตังค์มากขนาดนั้นมันใช้ตังค์เยอะครับ แต่เชื่อนะครับสิ่งที่ผู้บริหารนักเรียนทุกๆคนเนี่ยได้คิดที่จะทำเนี่ยนักเรียนที่นี่ต้องได้รับผลประโยชน์สูงสุดอย่างแน่นอน
ผมเชื่อครับ แต่อาจารย์ไม่ถามนักเรียนก่อนล่ะครับว่าอยากได้อะไรมากกว่ากันระหว่างต้นไม้กับอาคารนะครับ
แต่มันเป็นคำสั่งมันออกมาแล้วยังไงผู้บริหารโรงเรียนก็ต้องทำครับเชื่อผมสิในวันข้างหน้าเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้จะต้องนึกขอบคุณผู้บริหารของเราที่ได้ทำสิ่งที่ดีๆให้กับนักเรียนของโรงเรียนเรา เล่นอะไรเนี่ยโอ้โห คนยังกลัวอยู่
มานี่เลยมานี่เลย
เห็นตาไหมเนี่ย
ผมเจอตัวการแล้วครับอาจารย์
ตกใจ
นี่ครับ
ยังไง
ผมจะบอกว่าไอ้พวกนี้แหละครับเป็นพวกที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมดเลยครับอาจารย์
ใช่ครับสองคนนี้แหละครับที่เป็นตัวตั้งตัวตีกุเรื่องผีขึ้นมาครับ
ฉันขอโทษด้วยนะ ฉันไม่น่าเอามือปลอมออกมาเล่นเลยอะ
เอาดู อย่าให้เขาโกรธเขาเนี่ย
น้ำเข็ง แสบมากนะเราอะ
อ้าวทำไม
นี่เล่นเอาคู่ขนหัวลุกเลยเนี่ย
อาจารย์มาด่าหนูคนเดียวทำไมอะในภูผาก็ทำทำไมไม่ว่า
อ้าวก็เทอมไม่มีผลอะไรต่อเงินเดือนของครู
ตรงนะได้ยินชัด
เอาละถึงเวลาแล้วปักเป้า
อะไรอาจารย์
โชกุน
ครับ
ไปตัดต้นไม้กับครู นี่
จริงอาจารย์
อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
ไปเลย
ฉันขอโทษนะ
แล้วแบบนี้จะทำยังไงกันดีอะเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
พี่ๆทุกคน ผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบดังนี้
อะไรอีกล่ะไอ้นวด ไม่ยอมปล่อยเจ้าแม่ไปอีกเหรอ ได้ข่าวว่าโดนไปหลายทีแล้วยังไม่เข็ดอีกหรือไงอยากตายนะใช่ไหม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น คือผมมีเรื่องจะแจ้งนี้คือว่าผมเนี่ย ได้ไปแจ้งความกับสน.ไว้แล้วว่าพวกพี่เนี่ยบุกรุกเข้ามาในที่ส่วนบุคคลซึ่งเป็นที่ของทางโรงเรียน พวกพี่กลับออกไปเถอะครับเจ้ามงเจ้าแม่อะไรไม่มีหรอกครับผมให้ลูกศิษย์ผมไปอำพวกพี่เล่นทั้งนั้นแหละครับขอโทษด้วยนะครับเชิญครับนี่ครับ ไปแจ้งความครับ
ออกก็ได้จ้ะออกก็ได้
นะครับพี่รบกวนทีนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พวกเราช่วยกันลื้อ
ไปโจไปพี่ครับ
ไร้สาระอะไร น้ำขิง น้ำขิงใช่ไหมนะ
ไม่ใช่อะ
อะไรอาจารย์เรียกหนูเหรอ
ใช่เรียกหนู ไม่ก็ต้องเป็นไม่ดีจังก็อนา ฮะ
นี่ค่ะ
หนูอยู่นี่ค่ะ
โธ่ตกใจหมด
ใครอีกล่ะ
คุณภูผา โอ้เป็นผู้ชายนะครับทำไมเอาชุดผู้หญิงมาใส่อย่างนี้ล่ะครับ
ครับ
ไม่ดีนะครับฮะ
เรียก
ฮะ อ๋อคุณภูผาอยู่นี่นะครับ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่
อยู่นี่หมดเลย นี่หมดเลย
ใครอ่ะ
หนูชื่อ ตุ๊กแกทองค่ะ
ถ้างั้นไม่มีอะไรผมกราบลาแล้วครับ
กดไปไหนแล้ว โอ้ยใช่ใช่ไหมโชกุน
จัดเลย
เล่นอะไรกันก็ไม่รู้
วิ่งหนีอะไร
เราช่วยเก็บของดีกว่า
มา
ขอบน้ำใจจ้า
เฮ้ย พี่ตา